สวัสดีครับพบกันกับ Johpper KunG และทีมงานผมในรายการ MSDMinecraft-TV ครับวันนี้ก็มาอยู่กับท่านปาล์มและท่านโจ๊กเกอร์นะครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
<laughs> นุกเงียบอ่ะไอ้โจ๊กเกอร์เงียบ <laughs> โจ๊กเกอร์เงียบอีกแล้ว อย่างเงียบดิครับ เออเออครับ เดี๋ยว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 โอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวจะตายแล้วจะตายแล้วน้ำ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 
เฮ้ยตีผมดิผมดีสุขภาพ
ตาย
ตีกู
นี่คือในสปานะครับเดี๋ยวจะไม่ไม่ค่อยใจ
แปลงร่างก่อน
ก็มาดูบ้านผมก่อนนี่ก็จะเป็นบ้านในเซิร์ฟเวอร์ที่ชื่อว่า ForSky ชื่อเซิร์ฟว่าแอ็กกี้ครับ โอ้ยแอ็กกี้มาก เออคุณโจ๊กเกอร์ครับพูดอะไรหน่อยครับ โจ๊กเกอร์ พูดอะไรหน่อยดิ
แม่งยิงกู กูยากจนแม่งเอสเออไม่เอสเลย เอสก็ยังดี
นี่คือบ้านของพวกเรานะครับแล้ว บ้านปาล์มก็
ใครใครเป็นเจ้าเมืองใครใครเป็นเจ้าเมือง ใครเจ้าเมือง ใครเป็นเจ้าเมือง
อะไร
ใครเป็นเจ้าเมือง
ไอ้นุ๊กไม่ตั้งคิววะ
ไม่รู้ โจ๊กเกอร์ไง แก
เออเออนั่นแหละเออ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 จะ
เอ้ยใหญ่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 
นุ๊กไม่ตั้งคิวอ่ะ
ไม่สร้างเป็นคนรักสันโดษ
นะครับผมก่อนที่จะไปรีวิวสปาของเซิร์ฟเวอร์ ForSky แล้วก็มารีวิวบ้านเราอ่ะ <laughs> ตอนนี้บ้านเรามีชุมชนอยู่สี่คนนะครับก็คือผม
เออหนึ่ง
กับโจ๊กเกอร์แล้วก็อีกสองคนคือใครครับ
ห้า
วัด
ห้า
ห้า
ห้าบาท
พันหนึ่งพัน
ห้าบาท
หนึ่งพัน
นี่คือหัวหัวโรคจิตที่โจ๊กเกอร์ไปล่ามานะครับผม
ผมโลกผมเจอหัวโรคจิตครับ
นี่คุณปาเอาหัวผมมาใส่
ใกล้ๆตี้ผมครับ
อย่าเอาหัวตูมาใส่ได้ไหม
เออ
ผมเฟี้ยวครับคุณเข้าใจ
เออเออ เออ
ไหนโชว์หน้าชาโคหน่อย เดี๋ยวหน้าชาโคหน่อยไม่ใช่หน้านี้
ชาฮีโร่บาย
นี่ครับนี่คือหน้าของ
ชาชก
หน้าของชาโคนะครับ ดูดูครับ
ชาชก
สิ่งที่แตกต่างไปก็คือเขามีลักษณะเป็นใส่แว่นนะครับ
ขอหัวหน่อยขอหัว ขอหัว
อ่าไปไปดูบ้านเราก่อนเลยครับ นะครับผมอ่าเชิญเลยครับคุณโจ๊กเกอร์
เอาเว้ย แหว มง
ไปแป๊บหนึ่ง
มงคือ
จำได้ จำได้คือวางหัวอยู่แถวนี้มันไปไหนละ ใครขุดหัวไป
ผมไม่เอฟโผมไม่รู้
เอ่อจบ
เราไม่ได้เราไม่ได้เอาไป
ก็มีเขาบอก
นายได้เอาหัวเราไปเปล่า
ไม่ได้เอาไปโอ้ยไม่ได้บอกไม่ได้เอาไป
หัวนี่หายไปไหน
เอ้ยจำได้ว่าอยู่ข้างล่างนะไปดูไปดูไปไป
ขอไป
นี่โจ๊กเกอร์จะพาพาไปดูชุมชนใต้ underground นะครับ
เออเออ เออนะเออมันอยู่ข้างล่างเนี่ยลืม ว้าวะ
เอ้ยเอฟผมเข้าโพก่อน
ไม่
ของผมอยู่ในหีบ
นี่คือหัวของเราและหัวโจ๊กเกอร์นะครับโจ๊กเกอร์คุง
ของผมอยู่ในหีบ
is good man โจ๊กเกอร์ darkness is charcoal man
หัวอยู่ในหีบ
<laughs> Charcoal man เขาเป็น charcoal man นะครับ <laughs> มนุษย์ charcoal คนหนึ่ง นี่ก็จะเป็นเอ่อไร่โกโก้นะครับ ซึ่งเราก็ได้ทำการปลูกไว้ เป็นโกโก้ที่โจ๊กเกอร์ปลูกเองและขุดเองด้วย เฮ้ยบาสุก้ามา โอ้ยโอ้ยโอ้ย
ทรอล
ทรอยทรอซอง อืม โอเคเฮ้ยเฮ้ยอย่ายิงอย่ายิงอย่ายิง reload ปืนอยู่อย่ายิงนะอย่ายิงอย่ายิง
ไปก็ได้บางสก้า
อันนี้อันนี้ฟากนี้ก็จะเป็นของผมนะครับส่วนอีกฟากนี้ก็จะเป็นของโจ๊กเกอร์นะครับ
โอ้ยไม่เล่น
ใครเล่นด้วยอ่ะ หนีเร็วหนีปาล์มหนีเร็ว
ซึ่ง ภายใต้เราก็ดูหน้าแปลกๆไปนะครับซึ่งเรามีสีได้ไงเมื่อตอนรีวิวที่แล้วเรายังไม่มีสีเลยใช่ไหม เงียบ <laughs> เพราะ
เออไง
เพราะเราตอนนี้มี skin กันแล้วนะครับ
ผมก็มีสกิน
No no
ต้องขอบคุณเอ่อพี่ต้านะครับที่
ก็มีนโยบาย
ให้ skin กับเรา
เฮ้ยอย่าตีดิ
เฮ้ย
ต้องขอบคุณมากเลยครับพี่ต้าครับ
ครับ ขอบคุณครับ
เฮ้ยอะไรเนี่ย อะไรเนี่ยอะไร
เรียนดิ
ไฟเหรอไม่ใช่
เล่นเล่นวิ่งหนีปาล์มมันวิ่งหนีปาล์ม
เฮ้ยเดี๋ยวก่อนที่จะวิ่งเล่นน่ะเราต้องรีวิวบ้านเราก่อนรีวิว
แอปเข้าโฮก่อน
เออปาล์ม
บ้านเซิร์ฟก่อนโอเค ไปกันต่อ
ฮัลโหล
แอปเข้าโฮก่อน
ไม่
ไม่ ดูจากโจ๊กเกอร์ครับโจ๊กเกอร์เขามีพลังพิเศษในการดูนะครับ
เดี๋ยวไปตัดโกโก้ก่อนจบเดี๋ยวไปตัดโกโก้นะ
มีตาเหี่ยวด้วย
ตาเหี่ยว สายตาแว่นเขามีความสามารถพิเศษในการมองทะลุโปร่ง
โอ้ยนั่นมีหมูมีวัวมีไก่
อันนี้ตรง อันนี้ตรงนี้เป็นจะเป็นฟาร์มของผมนะครับก็จะมีเอ่อ
โอ้
piggy chicken แล้วก็ cow ครับ ครับก็จะมีฟาร์มโกโก้ด้วย
เอาแอดปาล์ม แอดปาล์มเข้าโพลแล้วเหรอ
อ่าเออ
เออเออดีแล้ว
อะไรเนี่ยไอ้ยะไอ้ยะไอ้ยะอะไร เฉยๆ
เฉย
ไอ้ยะอะไรใครมาติด ใครมาติด
ๆเอ้ยไม่รู้ไม่รู้ที่รู้เรา
ไม่รู้ว่าอะไรหรอก
ไม่รู้เรามีอันนี้อ่ะใครชื่อ
ใครมาติด ไอ้ยะเฉยๆไอ้ยะเฉยๆ
ทำไมรวยเพชรกันจ้า
เออจบแล้วจะทำฟาร์มตรงไหนดีอะ
ก็ตอนนี้ตอนนี้
ไม่ไม่จะจะจะทำฟาร์มดินเชื้อราทำตรงไหน
เออ อ๋อตรงไหนก็ได้ ถ้ามีโคนะ
ไม่เรามีสูตร
สูตร สูตร
ขยายได้แล้วเนี่ยฟาร์มไผ่เนี่ย
สองไผ่ก็พอแล้วมั้ง
นี่อันนี้คือฟาร์ม
ฟาร์มแคคตัสของโจ๊กเกอร์นะครับซึ่งใครอยากเข้าไปต้องระวังหนามให้ดีเลย ไม่งั้นคุณจะอ้วอ้วอ้วได้ ครับผม เอาปาไปไหนละ ปาหน้าเจ้าบาย
เฮ้ยเฮ้ยเป็นไรฟาร์ม
โดนหนามทิ่ม โดนหนามทิ่มเอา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 
เอติด
เอาเอาอะไร ปาเป็นไรครับ
อีเวนต์ อีเวนต์
น้อย มันคือ สำหรับใครที่บ้าบ้าในเรื่องของไสยศาสตร์นะครับ
เปลี่ยน เปลี่ยนนุกเปลี่ยนอารมณ์นุกเปลี่ยนอารมณ์
อ๋อสำหรับใครที่อยากปลูกแคคตัสนะครับก็
ยิ้มยิ้มเลยครับยิ้มเลย
ฟาร์มฟาร์ม
สามารถ ก็สามารถมาดูดูดูได้
เออ
โอ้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 
ไอ้นุกเรายิ้มเลยดูดิยิ้ม
ถ้าใครอยากสัมผัสแคคตัสจริงๆนะครับ
เปลี่ยนอารมณ์เออ
ไอ้ปาล์มดูปาล์มดู
เชื่อเชื่อ
ดาวแคคตัส ถ้าถ้าใครนะครับอยากอยากจะมาดูแล้วอยากจะมาลองแคคตัสครับมาเหยียบตรงนี้ได้นะครับ
ทะลึ่งนะ ทะลึ่งให้เรา
สำหรับคนที่บ้าไสยศาสตร์นะครับ
เชื่อ
บ้าไสยศาสตร์ครับคุณปาเขาบ้าไสยศาสตร์
โอ้แป๊บนึงนะเดี๋ยวมารอสักครู่
อู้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  โจ๊กเกอร์ไปไหนแล้ว
ไปเอาทราย
กลับบ้าน
อ๋อไปเอาไปเอาแซนนี่นะครับ นี่ก็จะไปดูเออ อันนี้คงไม่มีอะไรหรอกไม่ต้องดูหรอกมีแต่ redstone
เอออยากได้เอือเอือเอือ
ปะจบปะ
ว่าโจ๊กเกอร์ดำดิน มีความพิเศษในการดำดินไม่ใช่ โจ๊กเกอร์ดำดิน คุณราศีโจ๊กเกอร์ทำอะไรดี
ไอ้นุกได้ไข่อันนึงแล้วได้ไข่อันนึงแล้ว
ขายอะไร
ไข่ไก่
จะพูดทำไม
ไม่เอาแล้วไข่ไก่อ่ะ
โอเคครับเดี๋ยวโจ๊กเกอร์จะไปพาจะไปพาดูชุมชนนะครับ
เฮ้ยปาล์ม อย่าโดไข่ไก่เอาไข่ไก่มาอย่าโดอย่าโด
ไข่โดอยู่ในหีบไม่ใช่เออ
เออเดี๋ยวคุณโจ๊กเกอร์จะไปเอ่อดูอีกอีกสองคนนะครับ
ไอ้ผมก็พอก่อน
ที่มาอยู่กับเรานะครับไปไปเลย
สามอีกสาม
เอาสามเหรอไปไปไป
เฮ้ยสาม อันนี
จำได้
้ ชุมชนที่หนึ่ง
ต้องระวังเส้นทางให้ดีนะครับเส้นทางของคนที่แบบว่าเขา จ็อกเกอร์จ็อกเกอร์นั้นที่ทำได้นะครับ ตาย
พวกมึงกาด
ลุกรับดิรับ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 
กูยังตกเลย
โอเคครับ เห็น เห็นหรือเปล่าครับว่าโจ๊กเกอร์ดึงเองได้ เพราะตอนนี้โจ๊กเกอร์เขาเป็น เอ่อ
โอ้ไรเดอร์
silver นะครับ ก็คือเงินนั่นแหละ
โอ้ไรเดอร์
เร็วๆเข้ามาเร็วเดี๋ยวเดี๋ยวจะ
นี่คือบ้านของท่านของบูบูนะครับ บูบู
เร็ว
เค ดับเบิลยู นะครับ
เข้ามาเร็ว
นี่บ้านของท่านเออบูบู
เดี๋ยวไปชมกัน
พี เค ดับเบิลยู นะครับ บ้านของเขาก็มีฟาร์มโกโก้
โดน
มีข้าวแตงโมมีอ้อยนะครับ
โดนโกโก้ปล้นครับ
ไข่
มีโกโก้มีหูดมีฟาร์มวัวมีฟาร์มแพะ มีหมู
ถ้างั้นขอทำฟาร์มเลยนะ ก็ขอ
อ่ะ
เฮ้ยยายายาอันนี้ของบูบู
ตาม
อ่า
ไม่ใช่ของเรา
อ้าวมันก็ปลูกให้มันคืนไง
ไม่เอาไม่เอาเดี๋ยวมันมา
เฮ้ยเฮ้ย
มันไม่ใช่เจ้าของปาล์มไม่ทำอย่างนี้ที่ปาล์ม
นี่จะเป็นฟาร์มหุ่นของบูบูครับ รู้สึกรู้สึกว่าจะไม่ไม่มีเส้นทางเดินเลย
ไอ้จอบเข้าไปใหม่ดิ
ไม่เอา ไม่ต้องแคคตัส อ่า ตุ๊กทำอะไร
มันไม่ใช่แคคตัส
เออตายเลยโต
เย่ปากปากปลูกโฟมปลูกไอ้เหี้ย
โอ้
อะไรอ่ะ
ดึงนี้นุ๊ก
อะไรอ่ะ เราต้องไม่เย็นอ่ะ
เฮ้ยปาล์มเป็นไรอ่ะ
เป็นโลก
นุ๊กดึงเราไปหน่อย
เออนุกลืมเราด้วย
อย่าดึงเราตกลาวาบอกว่าอย่าดึงเราตกลาวา
ปิดเรียบร้อยแล้ว
โอ้นี่กับดักใช่ไหมเนี่ย
เอาปาล์มไปไหนอ่ะ ท่านปาล์มไปไหนแล้ว
มันคือกับดักพิวพิวพิว
ไหนลองตีดิ
เอ้ย
โอเคครับเราจะไปเราจะไปดูบ้านอีกหลังนึงนะครับ
เอาเทียบได้
ไปเร็วเร็ว
เร็วดิ
ตาม
กำ
อ้า เหี้ย เอ้ย
นี่คือบ้านของท่านเออ อะไรวะ
เกลียดแล้ว
นักข่าวนักข่าวศูนย์เก้า
แอททาวศูนย์เก้า ครับผมก็ไม่มีอะไรนะครับ มีแต่ iron iron โชว์
เออปะ
ไม่เล่นมุกหน่อยเหรอ
ไม่อะ
เฮ้ยช่วยหน่อย
ต่อย อ้าวอ้าวโจ๊กเกอร์ตกลาวาตายตายแล้ว โจ๊กเกอร์ตกลาวาตาย
เก็บแตงโมแม่งเลย
เก็บแตงโมแม่งเลย โอเคจะมีน่าจะเอ้ยมันมีอีกหลังใช่เหรอของอะไรวะ
เฮ้ยปาล์มอย่าไปโดนเขา
ไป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 ดูอีกหลัง
เฮ้ยปาล์มอย่าโด นั่นไงปาล์มกำลังโดอยู่นั่นน่ะ
หายโดแล้ว
โอ้โห ไม่โดนไง เกลี้ยงเลย
เยี่ยมเลย
เกลี้ยงเลย
เดี๋ยวเที่ยง
เกลี้ยง เอาไว้จบปะจบปะ
รอด้วย
ปล่อยมัน ปล่อยมันไว้นั่นอ่ะ มันอยากเกลียนเองวะ มีคน
โอเคเราจะไปดูบ้านอีกหลังนึงครับ อุ้ย อืมตะกี้เกือบ พลาดแล้ว
เก็บโกโก้ดีกว่า
นั่นไงนั่นไง
เฮ้ย
เก็บโกโก้นั่นไง
แป๊บนะ
ดึงมันมาดิ ดึงมันมาอยู่นี่ดิ
เฮ้ยเซ็ตโฮมนี้ดีกว่า
เอาเฮ้ย เฮ้ยเดี๋ยวโดนเขาว่านะ โดนบูบูว่านะ
เซ็ตเรียบร้อย
เดี๋ยวแป๊บนึง
โฮมก่อน
เราสักครู่ ไม่ได้แอมหรอกปาล์ม
รอสักครู่
เอ้ยลืมเซ็ตโฮมไม่ทันว่ะ เฮ้ยตีดิ
เป็นพระเจ้านี่มันดีอย่างนี้เอง
จบรอนั่นก่อนนะ
เออลอยตรงนี้แหละ
เดี๋ยวขอ เดี๋ยวขอทำอะไรแป๊บนึง เอ่อ แงะบ้านโปะโปะ
บ้าน แง่มากคนอื่น
ลองทำการบูชายัญหน่อย
บูชยัน
ไอ้ยะเฉย
แรปเอกแล้วแรปเอก
หายไหนหมดวะ
ๆจบรออยู่นั่นนะ อย่าเพิ่งไปไหนนะ เราต้องบูชายัญก่อน บูชายัญลูกสูบกับโปรเทค
โอ้ เฮ้ยบอกไม่ได้มันคือความลับของโจ๊กเกอร์เราบอกไม่ได้เราบอกไม่ได้ เราบอกไม่ได้ห้ามบอกห้ามบอกโจ๊กห้ามบอก ห้ามบอกห้ามบอกเฮ้ยเราจะพูดกับตัวเองทำไมวะเนี่ย ปามานี่เลยมาอย่าไปโดบ้านคนอื่น
เออไม่เป็นไรติดโพเรียบร้อยแล้ว
ตามไม่ได้
เฮ้ยคุณกาย
ไม่โดแต่พอไปอยู่ก็โด
เฮ้ยคุณกายเฮ้ยคุณกายเข้ามาเฮ้ยตะกี้คุณกายเข้ามา
ไก่ตัวปลอม
คุณกายตัวปลอม เอ๊ะคุณกายตัวปลอมอ๋อ ซึ่งเดี๋ยวนี้เซิร์ฟออนไลน์ต้องระวังอย่างมากเลยนะครับเออคนตัวปลอม บางผมผมไปรีวิวเซิร์ฟบางบางผมก็เจอเออมามอนคีนะครับก็คือพี่เอ็มนะครับแล้วก็เจอคุณกาย
ระยำเอง
<laughs> <laughs> ซึ่งนุกเกลียดคนที่ชื่อเอ็มนะ เพราะตอนนั้นเล่นเซิร์ฟอะไรไม่รู้นะครับ แล้วคุณโจ๊กเกอร์ได้ของพัน แล้วก็โดนคุณเอ็มหาว่าว่าเข้าเข้าหาข่ายพันนะครับ
จ้ะ
<laughs> ก็เลย
ตามมาตามมาเร็วตามมาเร็ว
โจ๊กเกอร์ก็เลยเกลียดเอ็มอย่างหนัก ก็เลยได้ฉายาว่า ไอ้ระยำเอ็ม <laughs> นี่บ้านของเอ่อบ้านของ
เฮ้ยมึงแอบเข้ามาไหนกันนะ เฮ้ยมึงอยู่ไหนกันเนี่ย
บ้านของไทยแลนด์หนึ่งสองสามสี่ห้านะครับ
ใช่เหรอ
นี่จะเป็นอะไรเนี่ย เอ
ไม่รู้ดิ
เอ เออะไร <laughs> เอวิ่ง <laughs> เฮ้ยอะไรอ่ะ
เฮ้ยทำอะไรกันเนี่ย
มันคือความลับราชการ ต้องปีนขึ้นไป ต้องนำขึ้นไป ยึดน้ำของไทยแลนด์นะครับ ยิงอะไรเนี่ย
เร่งความเร็ว
มันยิงโดนเราอะดิ
เร่งความเร็ว
นั่นไงโดนเราด้วย
เร่งความเร็ว
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยจะตายจะตาย ตายเลยนุก
เร่งความเร็ว
เฮ้ยไปไหนกันเนี่ยอยากรู้
ดึงเราหน่อยนุก
เฮ้ยรู้คือจ๊อบดึงเข้าไปหน่อยดิ
ก็ดึงมาดิ เราดึงไม่ได้ เราไม่ใช่ซิลเวอร์
เฮ้ย เราใครเราใคร เรียกผิดว่าจ๊อบผิดคนเปล่า ผิดคนเปล่า
ฮะ
ผิดคนเปล่าจ๊อบ
อะไร
ผิดคนเปล่าเมื่อกี้
อะไรใครผิดคน
เมื่อกี้ผิดคนเปล่า
ไม่นะ
เฮ้ยเราใคร
โจ๊กเกอร์
ใคร เออแล้วเมื่อกี้อะไรเมื่อกี้ใคร
ปาล์ม
ฮะ
กินไม่ได้
เอ๊ะ
เฮ้ยไอ้เหี้ย จ๊อบ
อะไร
แคคตัสใต้น้ำ
ฮะ
แคคตัสใต้น้ำ
วางวางวางไปวางต่อไปเยี่ยม
อีเวนต์
โอ้ยแหลกแหลกแหลก
เป็นบ้านคนอื่นนะจ๊อบ
เอาแล้วโจ๊กเกอร์อยู่ <laughs> โจ๊กเกอร์อยู่ในน้ำ
ไงโจ๊กเกอร์
เจ็บอะไรเจ็บอะไรเจ็บอะไร
กระมิด
เอาเป็นโจ๊กเกอร์ไม่ใช่เหรอ
เออ
เออ
เป็นชาโคแมนไม่ใช่เหรอ
ไอ้เหี้ย แล้วจะไปไหนกันเนี่ยไม่ไปสปาเหรอ
เออมึงรีวิวยังเนี่ย
เออจริงด้วย
ไอ้เหี้ยเฮ้ยแป๊บนึงมานี่ก่อน
ฮะ
มานี่กันก่อน
ไอ้โจ๊กหาแมปเล่นกันบ้าง
ล่วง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  โอ้ยทำทำฟาร์มทำฟาร์มบ้านเขาพังอีกอุ้ยสวยแล้วเฮ้ยเดี๋ยวรู้ตัวคนร้ายรู้ตัวคนร้ายแล้ว นี่ที่ไหนครับคุณโจ๊กเกอร์
เออสกายแลนด์
สกายแลนด์อ๋อ
ไม่รู้ของใครตั้งชื่อมั่วเลย
<laughs> นั่งขึ้นมั่วเลย
เขาบอกห้ามทำบ้านลอยฟ้า แต่นี่มันอะไรเนี่ย เออ เฮ้ยของใครวะ
เฮ้ยบ้านใครอ่ะ
บ้านของเออเดี๋ยวนิดนึง บ้านของ
บ้านของนั่นไงไอ้
แอปแอปเปิลสามมั้งแอปเปิลสามมั้ง
ต้องแจ้งแอดมินมีคนทำบ้านลอยฟ้า
แจ้งแจ้งดิ
นั่นก็อยู่ดิ
เฮ้ย pumpkin เฮ้ย pumpkin โดมันโดมันโด ใช่ เฮ้ยมีบันไดให้ลงนี่นาเราก็โง่ <laughs> โง่เว้ย
เออ เกียนเส้นเลย
เฮ้ยเฮ้ยบ้านเขาสวยดีนะ
เออเกียนเส้นเลย
แต่แต่ข้อเสียก็คือบ้านแม่งลอยฟ้า
เออ
บ้านสกายแลนด์
เกียนเส้นเลย ถ้า ถ้าสมมติบ้านโกพังอ่ะกลัวขนแกะก่อนอ่ะ
เราเจนโดแกะเลยเหรอปาล์ม
จ้องไว้แล้วอ่ะ
โอเคก็ไม่มีอะไรนะเดี๋ยวจะไปสปา
ไปเลยไปเลยเฮ้ยไอคนที่ชื่ออะไรล่ะแบงค์ลาสอ่ะนั่นแหละมันมีเวลเยอะจัง
แบงค์ล้านมันแบงค์ล้านมันเป็นก๊อต
เออ
นี่คือเอ่อ
ไม่ใช่ดิใช่
เฟสติวัลนั่นแหละ
ใน spawn เซิร์ฟเวอร์นะครับ
มันมันปั๊มเอา
เดี๋ยวผมจะเปิดแบบ
ปั๊มอะไรปั๊มเวลเหรอ
เออ
normal ให้ดู
แล้วพี่พี่อ่ะคนอื่นก็ปั๊มเหรอ
เปิดแบบ
มา
resistance normal ให้ดูนะครับ
ไม่จบ
เลิกใส่หมวกตูสักทีได้ไหมเนี่ย
ไอ้นี่ก็
ก็จะมี
เฮ้ยแจงหมวกจบใครจะเอา แจงหมวกจบ
เออ
โอเคได้หน้าพิสตันแล้ว เอเดเม
เอ้ยเอามาเอามาเอามาเร็วเอามาเร็ว
เฮ้ยแบ่งให้เราบ้างดี
จะเว้ยแป๊บนึง
เหลือให้เราบ้างดี โอเคเปิดเปิดแบบที่นี่ก่อนไม่ไหวละ ก็ปิดมัน เป็น chat hidden ไม่ให้คนมีคนคุยนะครับ โอเคนะครับ ก็จะมีเออเฮ้ยลุงเจสัน เฮ้ยทำไมลุงเจสันมีสองคนอะ <laughs> ไอ้ นกทำหาอะไรเนี่ย
แล้วเขียนว่าอะไรแชทไฮเดนคืออะไร
อุ้ยล่วงนกจะตายนะ
ไหนกัน
ตอนนี้เราก็อยู่มาตรงธงหน้า creeper หรือเปล่า เฮ้ยหน้าธงหรือเปล่า นก จะลงใจแกล้งลงใจแกล้งกูใช่ไหมเนี่ย
ไปแล้วจบ ไปแล้วไปแล้ว
ไปไหน
ลงข้างล่างแล้ว
เอาลงไปทำไม ตายนะ
มาสอง โดดลงมาดิจบ
โดดได้กันดิ
โดดมาเร็ว
เฮ้ยเจ้า พี พี เอ หน่อยโจ๊ก
โดดลงมาดิจบโดดลงมาเร็ว
กูอยู่บนฟ้าอยู่บนฟ้าฟ้า
นกดึงหน่อย
โดด จบโดดลงไปโดดลงไปเร็ว
นกดึงหน่อย
โดดไปก็ตายดิเฮ้ย
โดดลงไป
นกดึงหน่อย
ปามวิ่งปามวิ่ง เดี๋ยวบอกวิ่ง
ฮะ
วิ่งดิ
วิ่งเนี่ย
เออ วิ่ง
โดดไปไม่ได้อ่ะกลัวตก เอว
ไม่ตายหรอกอมตะ เราเล่น
ลวงแล้วลวง
อ่างนี่
ยกดึงไปหน่อยดิคุณจะทำสถิติ บักบนอากาศ
น่าจะมีบันไดนะ
ดึงไปหน่อย อยู่ตรง creeper ซอมบี้เนี่ย ลูกอยู่ไหนเนี่ย
โอ้ยติดติดติด
ลูกดึงไปหน่อย เนี่ย ใครเอาอนาเมตมั่งกูไม่เอาแล้ว ลูกดึงไปหน่อย โอ้มาอยู่ที่ทำไม
เอามา เอามาเร็วเอามา
เอาไป
อ้าเบื่อ
เอ้ย ลูกอยู่ไหนเนี่ยพาไปที่สูงดิ
ฮะ
พาที่สูงดิ
อะไรนะ
พาไปที่สูงสูงหน่อย
ไม่ได้รีวิวกันแล้วนะมั่ง
ดึงไปที่สูงหน่อย
สปาวเฮ้ยไทยแลนด์หนึ่งสามสี่ห้ามาแล้ว เฮ้ยไทยแลนด์มาแล้วไทยแลนด์มาแล้วไทยแลนด์มาแล้ว
ไอ้เจ้าอยู่ตรงนั้นเหรอ
ไทยแลนด์ไปแล้วไทยแลนด์ไปแล้วไปไหนไม่รู้
โอ้ มึงเล่นอย่างนี้เลยเหรอ
นี่จะเป็นเออ
ลูกไปไหน
ก็เป็น
ไอ้นกนกติด
ของเขา
พี พี เอ ยังไงวะ
ฮะ
ติด พี พี เอ ยังไงวะ
Enderman ฆ่ามันฆ่ามัน
ไอ้นกติด พี พี เอ ยังไง
Enderman
ยกรับ พี พี เอ ดิ เอา พี พีเอ
เอ้า
ดิ
ตอนนี้เราไม่อยู่กับนอกโซน เฮ้ยนอกโซนเปล่าวะ
เอ้ยนี่มันเกาะลอยฟ้าสองสามสี่เกาะนี่
นก
มันคือโฮมโซน รถกาโดดป่ะมีน้ำ
มันบินได้ <laughs> มึงลืมไปแล้วเหรอมันบินได้
บอกมึงเหรอกล้าโดดป่ะ
แต่ปาล์มก็บินได้มั้ง
ใช่
ปาล์มบินได้อ่ะ
แม่กูว่ากูว่าแล้ว
<laughs> เนี่ยว่าปาล์มบินได้อ่ะ ขาลอยได้อ่ะปาล์มอ่ะ
มึงเห็นกูลอยได้
โจ๊กเกอร์ไปนู่นแล้วอ่ะทิ้งเราคนเดียว
ดึงกูไปหน่อย
นั่นโจ๊กเกอร์บินอีกแล้วอ่ะ
เห็นกูบินไม่จบ
ไม่เห็นแล้ว อันนี้ก็จะเป็นสกายแลนด์ของเซิร์ฟหรือเปล่า ใช่ปะ
นี่ แล้วดูกูจะทำ
เฮ้ย เฮ้ยถวันคำโย
โอเค จบดูแบบที่สูงจบแน่จริงจบโดดที่สูงดิแล้วจบจะบั๊กของเราอ่ะเราบั๊กให้ดู
อืมโดดที่สูงอะโอเค
รถโดด
เห็นป่ะปาป่ะ
ดูเราเราดูเราเดี๋ยวจะอยู่ไหนวะ วะ รถอยู่ไหน รถอยู่ตรงไหนวะ
ข้างล่าง
รถขึ้นมานะรอรอตรงไหนก็ได้ข้างหน้าขอให้มันออก
ข้างล่างข้างล่างข้างล่าง
เพิ่งขึ้นมาดูจ๊อบดูราคานะ ดู เอาเหี้ย
โอ้ย
เฮ้ยลุกขึ้นดิ ลุกขึ้นดิ ดึงดิ
ลวงเฉยเลย
เหี้ย เจ้าเห็นเราบินปะ
ไม่เห็น
เอ้ามึงจะดึงกูไปทำไม จบตาม
เอาเอาปาล์มหาย อะไรวะเนี่ย แกงแม่ง
ไอ้เหี้ยหนู กวนตีนไงกวนตีนไง
โย ลวง
แหมยี่เนี่ยกวนตีน โอ้ป่าแม่งจะฟัดอะไอ้ยี่เนี่ย
อุ้ยลวง แกง แกงข้างหน่อย
เอานุกกูไปสปาวไม่ยังไงกูเนี่ย
ลวง
กวนตีน
เฮ้ยยู
ที่รักกูพ่อมึงตรงนี้จบ กวนตีนนะโจ๊กกวนตีนนะ
โอ้ยดึงทำไมนุก อุ้ยผิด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  อยู่ไปก่อน
มาสปาวอย่างนี้อะไรเนี่ย
ยูมิโกะ ยูมิโกะจัง ไม่ใช่
โอ้ย ไปเซิร์ฟไหนดีวะ
โอเคการรีวิวก็จบเพียงเท่านี้นะครับใครอยากมาเล่นก็มาเล่นได้ใครมาเล่นก็เรื่อง
ลงลงคลิปเลยอยากไปดูแล้ว
เรื่อง โอเคสวัสดีครับบ๊ายบาย
อยากไปดูแล้วจ๊อบเอาลงคลิปเลย
บ๊ายบาย
เจอไหนครับ
โจ๊กเกอร์
เงียบ
โจ๊กเกอร์ไม่พูดเลย
ตั้งเถอะตั้งเถอะ
โจ๊กเกอร์ไม่พูดเลยอ่ะ โจ๊กเกอร์ไม่พูดเลยพูดอะไรหน่อยดิ
ตั้งแป๊บ
โอเคโอเคพอพอพอ
ยังยังตามมาก่อนตามมาก่อนตามมาก่อน
ไปละ อะไรเล่า
ตามมาก่อนตามมาก่อน
อะไรเล่า
เร็วเร็ว เร็วเร็ว ตามมาตามมา
ลืมไปแล้วนะว่าเราเปิดที่นี่อยู่
เออแล้วตอนนี้อยู่แหลกตัวเนี่ย
เปิด
มาแล้ว นี่ที่นี่คือ เอ่อ
อ๋อ แนะนำแนะนำครับที่นี่คืออะไรครับคุณโจ๊กเกอร์เฮ้ยก่อนเล่นเฮ้ยทักก่อนดิ
เอ๊ะ
มันคืออะไร
มันคือที่ไว้สำหรับ สนามหลวงช่วยตัวเองนะ
โอเคครับเราจะมาเล่นนะครับ
ช่วยตัวเองดีกว่าครับ
ครับเรามาเล่นนะครับหนึ่งสองสาม เอาเหี้ยผิดผิดผิดอัน เดี๋ยวเดี๋ยว
เฮ้ยโจ๊กแป๊บ โจ๊กแป๊บ
ไม่ใช่
ไม่ใช่ฝรั่งเลย
ก็
ไม่ใช่ละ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 
นะครับ
ตอนแฟบด้วยเนื้อ ดูเราจะแฟบให้ดู
นะครับวันนี้วันนี้จะมา challenge ระหว่างปางโจ๊กเกอร์นะครับว่าใครจะแป๊บเร็วกว่ากัน แข่งเปล่า
นี่นึง แรกแรก
เดี๋ยวเดี๋ยวจะถ่ายไว้ก่อน รู้สึกว่าโจ๊กเกอร์จะแป๊บเร็วกว่านะ
ไม่เคยแป๊บในชีวิตจิตใจแหละ
เอาเอามีคนเอาเอามีคนเอาเฮ้ยมีคนมาร่วมวงด้วย มีคนมาร่วมวงด้วย มีคนมาร่วมวงด้วย
ピンチかなりかなりヤバいのさ助けてだりクラクラリ何もかもが
แหลก
新しい世界に来ちゃった
แหละ
โอเคโอเคเอาเป็นเอาเป็นว่าจบเท่านี้แล้วกันนะ
ぜの
โอเคสวัสดีครับหันมาหันหันมาหันมาสวัสดีครับบ๊ายบาย พูดอะไรนี่โจ๊กเกอร์ พูดอะไรนี่ เนี่ยนะฝากฝากเนี่ยนะโอเคโอเคไปละขอบคุณครับที่ติดตามรับชมครับผมบายโย